ช่วงนี้ไปกันที่จังหวัดพัทลุงนะครับ โดยเขาได้มีขบวนแห่องค์พระรอบเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับในประเพณีถือศีลกินเจ ต้องบอกว่ามีการจุดประทัดกว่า 1 ล้านนัด และก็มีประชาชนและนักท่องเที่ยวมารอชมขบวนม้าทรงที่องค์เทพนะครับได้ประทับทรงทำการแทงและก็เจาะด้วยอาวุธต่างๆ ที่มีการจัดเตรียมเอาไว้อย่างน่าหวาดเสียวครับ บรรยากาศการประกอบพิธีแห่องค์พระรอบเมืองจังหวัดพัทลุงครับ ซึ่งเป็นประเพณีถือศีลกินเจของชาวไทยเชื้อสายจีน ที่บริเวณศาลเจ้าทรงเต็กเซียงตึง ซึ่งเป็นไปด้วยความคึกคักต้องบอกว่ามีประชาชนนะครับ และก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลายร้อยคนมารอรับชม และก็ต้อนรับการประทับทรงนะครับ ก่อนร่วมในการออกพิธีแห่องค์พระรอบเมืองไปยังถนนตามเส้นต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองพัทลุง ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยเขาจัดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมา แล้วก็มีไปจนถึงวันที่ 4 ตุลาคมนี้ครับ โดยทางด้านของจังหวัดพัทลุง เทศบาลเมืองพัทลุง ได้ร่วมกับพัทลุงการกุศลมูลนิธิ ร่วมจัดขึ้นต้องบอกว่าเป็นประเพณีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมของชาวไทยเชื้อสายจีน และก็เป็นการร่วมกันส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุงครับ
สำหรับบรรยากาศบนถนนสายราเมศนะคะ ก็จะมีขบวนประทับทรงองค์เทพต่างๆ ซึ่งบรรดาม้าทรงขององค์เทพนะคะ จะมีการประทับทรงทำการแทงค่ะ รวมไปถึงเจาะตามร่างกายด้วยอาวุธต่างๆ ที่มีการจัดเตรียมไว้ ซึ่งจะมีพี่เลี้ยงหรือว่ามีผู้ที่เชี่ยวชาญนะคะทำหน้าที่ในการเจาะให้ค่ะ โดยตลอดทั้งสองข้างทางค่ะ จะมีพี่น้องประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวนะคะ ออกมายืนรอพระกันอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าบ้านไหนค่ะ ก็จะมีการตั้งโต๊ะด้วยเป็นการรับองค์พระ เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลอย่างต่อเนื่องอย่างเนืองแน่น ทั้งยังมีการจุดประทัดแพนะคะ เป็นประทัดแพกว่า 1 ล้านนัด เพื่อที่จะจุดใส่เกี้ยวพระตามความเชื่อด้วยค่ะ